สวัสดีค่ะ วันนี้นกก็จะมาพูดถึงวิธีอาการลดอาการหน้าบวมโดยการนวดหน้านะคะ วันนี้นกก็จะมาอธิบายสั้นๆนะคะ เนื่องจากว่านกไม่มีตัวสแตนที่จะวางมือถือนะคะ จึงจำเป็นต้องสาธิตมือเดียวนะคะ เนื่องจากว่าอีกมือหนึ่งจับมือถืออยู่ค่ะ วิธีการที่จะลดอาการบวมนะคะ ซึ่งนกต้องบอกว่าสามารถใช้ได้ผลกับตัวนกนะคะ ในทุกๆครั้งของการที่ใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือการที่เรานะอุปกรณ์ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากค่ะ ก็คือจะเป็นตัวน้ำมันยี่ห้ออะไรก็ได้ หรือว่าใครไม่มีก็อาจจะเป็นครีมบำรุงผิวที่มีมอยเจอไรเซอร์นะคะ อาจจะเป็นแบบที่เป็นซองตามเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้ค่ะ เป็นครีมบำรุงผิวยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้หน้าเราเนี่ยลื่นนะคะ แล้วก็สะดวกต่อการที่จะ เรียกว่าเป็นการนวดแล้วก็ทำให้เสลดต่างๆที่มันติดอยู่ตามหน้าเนี่ยออกมานะคะ หรือถ้าใครไม่มีจริงๆก็สามารถที่จะใช้ น้ำเปล่าได้นะคะ ตัวน้ำเปล่าพอเราล้างหน้าแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการนวดได้เช่นเดียวกันค่ะ เริ่มแรกนะคะก็คืออยากจะบอกก่อนว่าโพรงของเราเนี่ยมันจะมีโพรงที่ขังเสลดเนี่ยอยู่ช่วงบริเวณหน้าผากนะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่วงบริเวณ รอบตานะคะแล้วก็จะเป็นช่วงบริเวณโพรงแก้มนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงบริเวณนี้ค่ะ บริเวณปากนะคะ รวมถึงในช่วงคอเนี่ย ซึ่ง ซึ่งมันเนี่ยก็คือจะมีการเรียกว่าระบบเนี่ย คือมันจะติดต่อกัน เวลาที่เรานวดแล้วเนี่ย เราจะมีอาการอยาก เรียกว่าอยากขากเสลดนะคะ เราก็จะมีอาการเรียกว่าระคายตรงคอนะคะ เหมือนกับว่ามันมีเสลดมากระจุกอยู่ที่ตรงคอ เราก็จึงจะสามารถคายเสลดหรือว่าเอาสิ่งของที่มันเรียกว่าอุดตันอยู่ตามใบหน้าเนี่ยออกมาได้ง่ายค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยคือช่วงคอนะคะ ของนกนี่คือใช้น้ำมันทาลงไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าหน้ามันๆ ส่วนใครที่ เริ่มทำตามนะคะ ก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ ก็คือเอาน้ำมันหรือว่าเอาครีมบำรุงผิวใส่มือนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นี่ค่ะ ทาคอ ให้คอลื่นไปก่อนนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ ตรงลูกกระเดือก ตรงนี้ก็คือจะสำคัญนะคะ นกสาธิตมือเดียวเนาะ ก็จะใช้อันนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นวดอย่างนี้ค่ะ นวดจากบนขึ้นล่างไปก่อนนะคะ นวดไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ แต่ว่าเราก็อย่าให้มันหนักมือ หรือว่าเบาจนเกินไปนะคะ เอาแบบที่มันพอดีพอดี นะคะ นวดแบบนี้ไม่ต้องกลัวหน้าเหี่ยวนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าตึงขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก่อนนะคะ คือทำให้มันลื่นๆก่อน ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ให้ ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะที่เป็นโพรง โพรงนี้ให้นวดมาถึงบริเวณ ปลายคิ้วไปเลยนะคะ อย่างตรงนี้ของนกเวลานวดตรงนี้นกก็จะมีอาการรู้สึกว่าอยากจะมีเสลดคายออกมา แต่ว่าในแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ที่สำคัญเลยก็คือช่วงตาค่ะ ช่วงตาก็ หนึ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็สองก็คือจะเป็นช่วง นี่ค่ะ เพราะว่าช่วงตรงบริเวณหัวคิ้วกับใต้คิ้วบริเวณนี้มันจะเป็นช่วงที่มีเสลดแล้วเวลาที่เราแต่ตรงนี้ก็คือต้องทำเบาๆนะคะพอเราทำไปแล้วเนี่ยคือเรานวดไปแล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเรา จะมีอาการตรงบริเวณคอเนี่ยค่ะคืออยากจะขากเสลดออกมาถ้าใคร ทำเนี่ยก็สามารถที่จะขากเสลดออกมาได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นการทำให้เสลดต่างๆที่มันติดอยู่ตามใบหน้าและทำให้อาการหน้าบวมเนี่ยคือมันลดหายลงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะบริเวณช่วง ใต้ตาตรงนี้ค่ะ คือจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่มีเสลดอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็ค่อยเนี่ยพอนกทำแบบนี้คือนกก็อยากจะขากเสลดเลยนะแต่ว่า กำลังทำคลิปอยู่ทำไม่ได้แต่ว่าถ้าใครไม่ได้โชว์ใครไม่มีคนอยู่ตรงนั้นก็ขากได้เลยค่ะ เพราะว่าเราทำเพื่อที่จะเอาของที่มันสกปรกหรือว่าของที่มันติดหนึบอยู่นี่ออกมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บริเวณตรงใต้โหนกนะคะตรงใต้โหนก ค่อยๆทำ แต่บริเวณตรงนี้ของนกอ่ะคือจากตรงช่วงที่มันเป็นรอยต่อกรามเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะขากเสลดออกมาแล้วนะ นะคะ ก็ ช่วงนี้ค่ะ ด้วยนะคะ ตรงที่เป็นผงๆอ่ะมันก็จะมีนะคะทำให้สุดไปเลยนะคะ เนี่ยมีอากาศละเห็นปะ ช่วงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็กดแรงนิดนึงนะคะ นกทำมือเดียว ค่ะบริเวณนี้ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการพูดนะคะคือพูดไม่ค่อยชัดหรือว่าพูดแล้วลิ้นแข็งเนี่ยก็นวดบริเวณนี้ได้เลยค่ะบริเวณ กล้ามเนื้อตรงช่วงที่เป็นนี่นะคะ ก็ เราก็จะรู้สึกผ่อนคลายค่ะ แล้วก็ขึ้นมาที่หู นะคะแล้วก็มาที่หลังหูนะคะมาที่หลังหูแล้วก็ลงมาเลยค่ะ เนี่ยแค่ตรงเนี้ยเราก็ รู้สึกเลยว่ามีของเหลวที่อยากจะไหลออกมานะคะแล้วก็ปาดขึ้นไปใหม่ เนี่ยตรงเนี้ยคือของนกจะเยอะมากเลย ทำแบบนี้นะคะนอกจากว่าเสลดมันจะออกแล้วเนี่ยมันยังจะช่วยทำให้อ่าผิวกระชับด้วยขึ้นนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรคือเราสามารถที่จะทำเองทำวันละสามนาทีห้านาทีก็ได้ค่ะหรือว่าอย่างน้อยวันละหนึ่งนาทีก็ยังดีนะคะมันก็จะช่วยลดอาการหน้าบวมได้ค่ะอันนี้คือวิธีการที่นกใช้มาตลอดห้าปีกว่าๆเกือบหกปีนะคะตั้งแต่ป่วยมาเนี่ยซึ่งในตอนนี้ตอนที่นกมาเมืองไทยเนี่ยคือนกทานอาหารเค็มเนี่ยมันก็จะมีอาการบวมแล้วก็มีอาการใจสั่นบ้างในบางครั้งนะคะเนื่องจากว่า ยังต้องทานยาลดความดันโลหิตสูงอยู่ เพราะว่าคนที่ป่วยเป็นโรคไตเนี่ยก็มักจะมีอาการความดันโลหิตสูงควบคู่ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเทคนิคเคล็ดลับนะคะในการลดอาการหน้าบวมนะคะทำวันหนึ่งประมาณสามนาที สูงสุดก็คือไม่ต้องเกินห้านาทีนะคะทำแค่นี้ก็พอค่ะ ก็จะทำให้ เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วหน้าก็จะลดอาการบวมลงนะคะ แล้วก็อาจจะทำวันละ เช้าหรือก่อนเช้าก็ก่อนนอนก็ได้นะคะ ก็จะดีหรือถ้าใครไม่มีเวลาก็ทำในช่วงเวลาไหนที่ว่างก็ได้ค่ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวนกก็กลับไปถึงฮอลแลนด์เดี๋ยวนกก็จะทำเป็นคลิปเต็มๆมาให้ดูนะคะ ว่าวิธีการทำเนี่ยคือแบบไหนนะคะ ก็คือจะทำแบบ step by step เลยนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีคร่าวๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะค่ะ ก็คือนวดให้มันเหมือนกับว่าน้ำหนักลงมือขนาดกำลังพอดีที่เรารู้สึกสบายนะคะ แล้วเราก็ช่วงไหนที่มันเหมือนกับว่ามีเสลดค้างอยู่เราก็ค่อยๆกดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอาการออกมาที่ตรงบริเวณคอค่ะ หรือว่าจะรูดๆหน่อยก็ได้นะคะ มันก็จะมีอาการออกมาที่คอ แล้วเราก็สามารถที่จะขับเสลดออกมาได้ตลอดเวลานะคะ หลังจากนั้นก็เราก็คือล้างอ่างอาบน้ำหรือว่าบริเวณที่เราขับเสลดออกมาให้สะอาดเท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือวิธีการง่ายๆของคนที่ป่วยเป็นโรคไตแล้วคนที่มีอาการหน้าบวม ไม่ว่าจะเป็นในช่วงมีประจำเดือน หรือว่าหน้าบวมจากการที่เรามีสุขภาพที่อาจจะไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะเริ่มมีอาการป่วยหรือว่าคนที่ เริ่มมีอาการอวบมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ นี่คือวิธีการหนึ่งที่ใช้ได้ผล แล้วเจอกันใหม่นะคะ